เปรียบเสียเปรียบ เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ต่อไปผู้หญิงนะครับต่อไปผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงทีมที่หนึ่งมา เอาเร็วสูสีมากสูสี เร็วเร็ว เร็ว เร็วนิดหน่อยนำนิดหน่อยนำนิดหน่อย อ้าวนำแล้วนำแล้ว นำแล้วนำแล้วขนาดนี้ เอาเร็วเร็วเร็ว นี่ถือว่าแพ้
ส่งผ้าส่งดี
ผู้หญิงทีมที่ ชุดนี้นั่งตรงนี้เลยนั่งรอไว้เลยนั่งรอไว้ผู้หญิงทีมที่หนึ่งเดิน แบบไหนเนี่ย เต็มที่นะครับเรามีโอกาสเล่นปีนี้ปีเดียวนะป.6 นะ ครับ นักเรียนที่ไม่เล่นกรุณาเชียร์พี่ๆเขาด้วยปรบมือให้กำลังใจนักเรียน นะขอปรบมือดังๆ อ้าวพร้อมนะครับ 1 2 3เอาเร็ว เอาปรบมือ ปรบมือเชียร์ เร็ว เอายังมีต่อมีต่อ เอาออกอ้าวโดนแล้ว อ้าวผู้ชายชุดแรกชุดที่สองออกมาผู้ชายชุดผู้หญิงนั่งก่อนเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวเหนื่อย อ้าวชุดนี้มา พักชุดนี้อ้าวชุดนี้มาชุดที่เมื่อกี้นี้ผู้ชายผู้หญิงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเหนื่อยนักเรียน
เดี๋ยวทีมไหนที่
เดี๋ยวครูต้องส่งโรงพยาบาล
กับคุณครูสุวัฒนาครูสิริพรตรงนี้นะลูก
อ้าวชุดผู้ชาย เอาผ้าเลยนะผ้าไว้ก็ได้
เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นตรงเนี้ย
เร็ว เร็ว
เออเดี๋ยวถ่ายต่อ
เอาแล้วคุณจิวหนีไม่ออกแล้วคุณจิวมาไล่ไล่แล้วจิวมาไล่เร็วเร็วเร็ว
จะลง YouTube
เร็ว เร็วเร็ว นะเร็วเร็ว เอามาเร็ว อ้าวกลับมาใกล้เคียงสูสีอีกครั้งหนึ่ง ผู้หญิงชุดเมื่อกี้เตรียมนะครับชุดเมื่อกี้เตรียม เอาเร็วเร็วเที่ยวหนึ่งเร็ว เอาเร็วเร็ว ตบมือเชียร์เพื่อนด้วยเชียร์เพื่อนด้วย เร็วเร็ว อ้าวผ้าตกแล้วไปต่อแล้วไปต่อแล้วเร็ว เร็วหน่อยเดียวหน่อยเดียว เดียวหน่อยเดียวจะทันอยู่แล้วจะทันอยู่แล้ว เร็วจะทันอยู่แล้ว เร็วเร็วจะทันอยู่แล้วเร็วเร็วหน่อยเดียวหน่อยเดียว เร็วหน่อยเดียวหน่อยเดียว หน่อยเดียว เออทันแล้ว เป็นว่า
ครูก็ลุ้นเหนื่อยไปด้วย
ทีมไหนชนะนักเรียน อ้าวปรบมือทีมนี้
ไปรับรางวัลขนมจาก
อ้าวสุดท้ายมาสุดท้ายผู้หญิง
ไอทีมเบนซ์เมื่อกี้ใครชนะไปรับรางวัลขนมจากคุณครู
อ้าว
แต่ยังไม่ทัน
ผ้าไปผู้หญิงก็ผ้าไปเลย อีกหนึ่งเที่ยวอีกหนึ่งเที่ยวสับข้างสับข้าง เมื่อกี้ชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยว
ชนะมา
อ้าวเดี๋ยวขอน้อง1 ถึง 3ครั้งหนึ่ง จัดทีมเลย1 ถึง 3ทีมเดียวทีมเดียวข้างผสมกันชาย3หญิง3ชาย3หญิง3ชาย3หญิง3จัดน้องด้วยจัดน้องให้หน่อยชาย3หญิง3พร้อมยังเที่ยวสุดท้ายนะครับ พร้อมหรือยัง เริ่ม เร็วเต็มที่เต็มที่ ชาย 3 หญิง 3ต่อหลังทีมเดียวเอาผสมกัน
ทีวีไปนั่งหลังนี่ทางนู้นบอกเกมต่อไปขี่ม้าส่งมือ
ผสมกันเป็นทีมเดียว ชาย3หญิง3ผสมกัน คลาชั้นเลยคลาชั้นกันหน่อย เร็วเร็วเร็ว เอาแค่2ทีมพอลูกมันร้อนร้อน เอาเร็วอย่าน้อยเร็ว เร็ว แค่2ทีมพอ ช้าหน่อยช้าหน่อย เอาเร็วเร็ว เชียร์พี่หน่อยเชียร์พี่หน่อย เร็วเร็วเร็วป.6เร็ว เร็วเขาจี้มาแล้วเร็ว เอาเร็วเอาจะทันกันไหมเนี่ย จะทันกันไหมเนี่ยเอา จะทันกันไหมเนี่ยนักเรียนดูสิ เอาเร็วเร็ว ดูจงกระเบนเนี่ยนะจะหลุดไป เร็วเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเร็วหน่อยหน่อย เร็วเร็วจุกระเบนจะหลุดแล้ว เร็ว เร็ว ทีมชนะสองเที่ยวแล้วปรบมือ อ้าวต่อไปเป็นสุดท้ายคู่เอกคู่เอก คู่เอก อ้าวผู้ชายไปดิครับไปดิครับไป อ้าวทีนี้ไปทางนี้ เอาเรียกทำให้ดีนะกระโปรงจะหลุดไปจุกระเบนนะคู่สุดท้ายคู่เอกของรายการวันนี้ นะคู่สุดท้าย6ทีมละ6คน ทีมละ6คน นักเรียน นั่งทางนี้ไม่ได้ไปนั่งบนนั้นนี่มานี่มานี่ มานี่ ได้ยินไหมนักเรียนตรงนี้ครูไม่ให้นั่งบนนู้นมาอยู่ที่นี่ นี่มาอยู่นี่ นี่ ได้ยินไหมนักเรียนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เข้าแถวเขาเนี่ย เอาปรบมือให้น้องๆดังๆเป็นกำลังใจให้น้องๆเที่ยวสุดท้ายนะครับครั้งเดียวทีมนี้ทีมเดียว ทีมนี้แข่งครั้งเดียว นะครั้งเดียวนะครับ เอาระวัง วิ่งเร็วเร็ววิ่ง เร็ว วิ่งเร็วเร็ว วิ่งเร็วเร็ว วิ่ง เร็ว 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 โอ้ยแพ้ไปแล้วยังไม่ครบคนเลย นักเรียนจะอ้อมไปไหนนะตัดตรงๆนี่จะอ้อมไปที่ไหนอ่ะเอาวิ่งตรงๆ
เขาวิ่งเหรอไอ้นู่นทำไมไว้ล่ะ ไอ้นู่นอาปากแล้ว
วิ่งเร็วๆต้องวิ่งเร็วๆนักเรียน